สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Legendary Wargame ครับ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันแห่ง Death Korps of Krieg Army Set ของ Warhammer 40,000 นั่นเอง กล่องนี้ มีรูใหญ่เบิ่มเทิมผมก็เลยเอามา unbox นะครับ จริงๆเป็นกล่องที่หายากมากเลยนะครับ เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า กล่องใหญ่กว่าที่คุณคิด หนักกว่าที่คุณคิดนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยเต็มไปด้วยโมเดลอัดแน่นจำนวนมาก มี HQ นะครับ Lord Marshal Drea นะครับ ซึ่งเป็น Special Character นะฮะ มี Death Riders ขี่ม้าให้ 10 นายนะครับ มี Krieg Combat Engineer ให้ 5 นาย แล้วก็มี Artillery Team เปลี่ยนอาวุธได้มากมายอีกหนึ่งกองใหญ่เบิ่มเทิมเป็นกล่องที่สุดยอดมากๆ เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า โอ้โห สุดยอด แน่นอึก เสน่ห์ของ Krieg นี่ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ ยากที่แฟนๆจะลืมได้ลงจริงๆ เพราะว่า เขาจะมีเสน่ห์แบบทหารลึกลับทุกคนใส่หน้ากากแก๊สนะครับ แล้วก็สวมใส่ชุดคลุมนะฮะ ลักษณะคล้ายๆกับฝรั่งเศสของช่วงสงครามโลก นี่ครับ คือภายในของกล่อง Death Korps of Krieg Army Set ครับ หน่วย Combat Engineer นะครับ มีรายละเอียดอัดแน่นเยอะมาก prop เยอะมาก ของเยอะมาก นะ ปืนหลากหลายรูปแบบ ดาบ chain sword นี่น่าจะเป็น stubber pistol ทุกอย่างนี่แบบว่าให้ของมาแบบจัดเต็ม multi-part เยอะมากๆนะครับ นี่ครับ ตัว HQ ของเราครับ Special Character ครับ Lord Marshal Drea ครับ โอ้โห ม้าเมอม้าของ Krieg นี่จะมีความแบบว่าเหมือนเป็น ม้าเอเลี่ยนเอเลี่ยนนิดๆนะ ดูแบบน่ากลัวน่ากลัวนะครับ จะมีเสน่ห์แบบ Krieg นะครับ นี่ดาบ Commissar ต่อไปจะเป็น Death Rider นะครับ Death Rider ให้มาทั้งหมดถึง 10 นาย เป็นทหารม้า 10 นายด้วยกัน ซึ่งพวกนี้เขาก็จะใส่เกราะตัวด้วยนะ แล้วก็ หน้ากากเนี่ยจะมีความแตกต่างไปเล็กน้อย หัวจะมีความแตกต่างไปเล็กน้อยนะครับ มีbackpack ให้เห็น ม้ามีลวดลาย แม้แต่บนตัวม้านะครับ ก็มีเหมือนกับเป็นตราปั๊ม เป็นรหัสอยู่ด้วยนะ พวก Krieg เนี่ยเขาทุกคนจะไม่มีชื่อ ไม่มีจอห์นไม่มีปีเตอร์อะไรนะครับ ทุกคนจะเป็นรหัสเป็นเลขหมดเลยนะครับ เกิดมาเพื่อตายในสงครามเท่านั้น Death Riders นะครับ ก็จะให้มาทั้งหมดถึง 10 ตัวด้วยกัน นี่ทั้งหมดพวกนี้คือ Death Riders หมดเลยนะครับ แต่ว่าของแต่งจะเยอะมากหูดูอาวุธ โอ้ ดูเลยครับ หอกติดระเบิดฮะ ดาบ power sword ครับ ปืนครับ ซองปลอก ดาบเพียบเลย สวยมากจริงๆฮะ ม้านี่มีรอยซี่โครงให้เห็นด้วยนะว่าเป็นม้าแบบ lean ๆนะ ไม่ใช่ม้าอ้วนๆนะ <laughs> สวยงามมากครับ อ่ะ ต่อ นี่ก็ Dead Rider อีกกองหนึ่ง นี่ก็อีกกองหนึ่งให้มา10ตัวครับให้มาอย่างเยอะเลย Artillery ครับ ปืนใหญ่ครับ ซึ่งมันประกอบได้หลายแบบมากเพราะฉะนั้นดูคู่มือก่อนนะครับว่าคุณอยากจะได้ปืนกระบอกไหนนะครับแล้วค่อยประกอบนะครับ นะมีกระสอบทรายให้ด้วยฟินๆตามสไตล์ อ่ะเราไปดูข้างในกัน แผ่นกันกระแทกนะครับแล้วก็นี่ครับโอ้โห สวยงามจริงโอ้โหดู base มันเลยครับโอ้โหโคตรใหญ่เลยโอ้โหนี่มัน base ของ Artillery Team นะครับบัลเริ่มเลยนะฮะเป็นป้อมปืนใหญ่ขนาดใหญ่เลยนะครับเนี่ย ดีจริงๆ โอ้หนักโอ้ my god แล้วก็ข้างในนะครับก็จะมีนี่ครับ decal ครับ decal ของ Death Korps ครับโอ้โหเกิดมาชาตินี้ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น decal ของ Death Korps of Krieg ครับนี่นะครับในกล่องนี้นะครับก็จะเป็นตัว Limited นะครับเป็น Exclusive เฉพาะใน Army Set เท่านั้นถึงจะได้นะจ๊ะ เปิดไปเลย ชวับ และนี่นะครับ ก็คือ Limited Edition ครับ Codex ครับ Astra Militarum Warhammer 40k Death Korps of Krieg Edition ครับมีเฉพาะในกล่อง Army Set นี้เท่านั้นนะฮะ หน้าปกก็จะเป็นDeath Korps นะครับนี่แล้วก็ด้านหลังเป็น Death Korps นะเขียนว่า Krieg นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไว้ดูเป็นแบบสุดท้าย ดูนี่ก่อน นี่ครับ คู่มือประกอบครับ ว่าเห็นไหมครับว่าสามารถประกอบนะครับ ได้หลายแบบนะจะเป็นถือดาบถือปืนก็ได้นะครับ จะเปลี่ยนผ่านเป็นอะไรเนี่ยเห็นไหมปืนมี4แบบอาวุธมี3แบบนะครับ เลือกสลับได้ตามใจชอบเอาตามคุณพอใจเลย ครับทุกอันจะมี option ให้หมดว่าจะถืออะไร ถือปืนถือปืนพ่นไฟถืออาวุธนะครับ ต่อไป Dead Riders นะครับ Dead Rider ก็เหมือนกันนะครับสามารถเลือกประกอบได้ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นถือปืนถือดาบถือหอกนะครับ โอ้โหหล่อจัด นะครับคือ Artillery Team นั่นเองซึ่ง Artillery Team เนี่ยนะครับ มันจะมีปืนให้ถึง4แบบครับ เห็นไหมฮะให้เลือกดูได้เลยนะครับว่าจะเอาปืนแบบไหนนะครับ นี่แล้วมีของแต่งให้ด้วยในที่สุดเราก็เห็นพลั่วแล้วครับมีเพื่อนๆถามว่าเฮ้ย Death Korps of Krieg ทำไมไม่มีพลั่วเอาไปเลยครับมีนะครับ1อัน2อัน3อันนะครับมีพลั่วให้3อันนะครับ Official Death Korps of Krieg พลั่วพลาสติกครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับยังมีสิ่งนี้ครับซึ่งหาซื้อแยกไม่ได้นะครับก็คือ Data Sheet ครับ ซึ่งใน Data Sheet นี้นะครับ จะมีทุกโมเดลเลยครับของ Astra Militarum ครับ รวมถึงการเล่นแบบ Combat Patrol ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับขอบเงินนะครับว้าสวยงามมาก นี่นะครับทุก unit เลยนะครับ Data Sheet นะฮะ ของ กองทัพทั้งกองทัพเลยนะครับของ Astra Militarum นะครับ จะอยู่ในนี้ ลอร์ดโซล่าที่ยานของเขากำลังมาแน่ไหมลอร์ดโซล่านะครับอุซูล่าครีดนะครับนี่ลอร์ดมาเชลเดรเห็นไหมครับ มาแล้วนะฮะ invul 4บวกเลยเฮ้ย บอกแล้วเป็นม้ามันโหด นะ เดี๋ยวก่อนนะ ท่านมาเชลทำไมมี invul ได้ฟะ โอ้สไลมาโบครับทุกท่าน Frag Lance นี่มันซัดทีละ D6 WS 3บวกเลยนะ อ่ะแล้วนี่นะครับนี่ Artillery Team อยู่นี่นะครับ เลือกเปลี่ยนอาวุธได้นะครับ จะใช้อะไรก็ดูก่อนนะครับ ว่าอยากจะติดอาวุธแบบไหนนะครับ โอ้สวยงามมาก ข้างในนะครับก็จะเป็น codex ครับของ Astra Militarum The Imperial Guard หรือก็คือกองกำลังของมวลมนุษยชาติ ที่ต่อสู้กับศัตรูร้ายทั่ว Imperium นั่นเอง มีคำพูดกล่าวถึงเหล่า Astra ว่าให้พวกมันมีเทพเจ้าของมันไป พวกเรามีรถถังครับ นะค้อนแห่ง Emperor มีประวัตินะครับว่า Astra Militarum Imperial Guard นั้นคืออะไร นะ มีตัวละครสำคัญเล่าให้ฟังว่านางเป็นใครนะครับอุซูล่าครีด พ่อของนางหายไปไหนหลังเกิดเหตุการณ์ ตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งลอร์ดโซล่าเลออนตุสนะครับ ซึ่งจริงๆเป็นม้า เอ้ยไม่ใช่นะฮะ นะครับหน่วยต่างๆนะครับ โอ้โห ในที่สุดครับ การเจาะลึกแบบ Regiment Death Korps of Krieg ได้รับการไฮไลท์นะฮะในเล่มนี้นะครับ นี่นะครับมีเล่าถึง Death Korps of Krieg นะครับ โอ้โห มีแบบเจาะลึกหลายหน้าด้วย แถมมีเรื่องราวของ Special Character ด้วยว่าเขาเป็นใครนะครับ มีภาพ art แบบเต็มหน้าด้วย โอ้โห ดีจริงๆเลย นี่แสดงว่า ได้รับการแบบว่ายกขึ้นมาเป็นทัพหลักเลยนะครับเนี่ย Death Riders ครับ ต่อไปเคเดียครับ นี่ครับ ไอคอนของ Warhammer นะครับเคเดีย คาตาชานครับ วาฮาร่าครับวาฮาร่า The Ice Warrior ครับ ใครจะรู้วันหนึ่งเราอาจจะได้เห็นหน่วยวาฮาร่าก็ได้นะ นะครับโมเดียนครับอุ้ยโมเดียนการ์ดยังอุตส่าห์มีกับเขาด้วยโอ้ดีใจจังเลย นะฮะทารานครับทารานนะครับ Armageddon Steel Legion นี่เป็น regiment ที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าลักษณะเขาจะเป็นเสื้อโค้ทคลุมยาวสีกำมะถันนะครับ ต่อไปเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายนะครับ ว่าหน่วยต่างๆ อาวุธต่างโอ้มีการเจาะลึกอาวุธหลากหลายรูปแบบด้วยรถถังแต่ละรุ่นครับ ยานนะครับ รถถังนะครับ นิยายแทรกเข้าไปหนึ่งตึม เนี่ยคือ codex เนี่ยนะมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นเหมือนกับคู่มือที่ สำหรับคนที่สะสมกองทัพนั้นๆพึงจะมีนะครับ เนี่ยมีพระต่อไปก็จะเป็นเรื่องราวภาพโมเดลทั้งหมดนะครับของ ลายของกองทัพ Astra Militarum นะครับ ให้ดูกันฟินๆว่าโอ้กองทัพเรามันมีอะไรบ้างนะครับ Death Korps of Krieg ครับ ผมอยากจะบอกทุกท่านนิดหนึ่งว่า มันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เห็นอะไรไหมเอ่ย Krieg Heavy Weapon Gunner Krieg Fire Coordinator Guardman Quarter Master Perfectus Militant เห็นไหมเอ่ย คืออะไรกันนะ นี่ Dead Riders of Krieg นะครับ กับ Attilan Rough Riders นะครับ เห็นไหมครับ Krieg เยอะมากนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะ ดีงามจริงๆ เอาละครับ ต่อไปจะเป็นหน้าโหดฮึบ Combat Patrol ต่อไปจะเป็นการเล่นแบบ Combat Patrol นะครับ นี่นะ Combat Patrol ก็เป็นการเล่นรูปแบบหนึ่งที่ ให้คุณได้เริ่มเล่น 40K กับเพื่อนๆอย่างรวดเร็ว นี่ครับ มี guide paint สีด้วยนะครับ ว่าอยากจะ paint ม้าเกาะสีเขียว สีเงินสีทอง พลาสมาทำยังไงนะครับ ง่ายๆ มีกฎ Combat Patrol นะครับ นี่เป็น stat Combat Patrol นะครับ แล้วก็ ต่อไปเป็น stat ปกตินะครับ การเล่นแบบเกมใหญ่นะครับ Army Rule นะครับ การสั่งต่างๆนะครับ Combine Arms นะฮะ Siege Regiment นะครับ อันนี้เป็น Detachment ต่างๆนะครับ Mechanized Assault นะครับ Hammer of the Emperor Recon Element ต่อไปเป็นกองทัพตัวอย่างกองทัพนะครับ Data Sheet นี่ซึ่งนี่ก็จะเหมือนกับการ์ดที่ผมเปิดคลิกๆให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งก็คือทุก unit เลยนะฮะ ที่มีของ Astra Militarum สักวันเราต้องได้เห็นคาตาชานใหม่แน่นอนครับ มีข้อดีนะครับ มีรายละเอียดให้ดูด้วยครับว่าปืนมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ นี่ครินี่ครับ ปืนหน้าตาชื่ออะไรเป็นยังไงนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ Artillery Team นะครับ Ratling ต่อไปจะเป็นถึงรถถังที่ ใหญ่ที่สุดใน Imperium Baneblade Banehammer Banesword Hellhammer Stormlord แต่ละอันต่างกันยังไงมาดูได้ Storm Sword Doom Hammer Shadow Sword นะต่อไปยาน Valkyrie มี terrain ด้วย Aegis Defense Line นะครับ นี่ครับ นี่แหละครับ นี่คือสุดยอดของเล่มนี้แล้ว ผมบอกเลย มันคือ War Gear of the Astra Militarum ครับ ทุกกองทัพพึงจะมีแบบนี้ครับ Lasgun หน้าตาเป็นยังไง Auto Gun Combat Shotgun Flamer Plasma Gun Melta Gun Bolt Gun Grenade Launcher Long Las Sniper Rifle Tank Stopper Rifle Las Pistol Bolt Pistol Plasma Pistol Auto Pistol Hand Flamer Hot Shot Lasgun Hot Shot Marksman Rifle Hot Shot Long Las Hot Shot Volley Gun Hot Shot Hard Las Pistol Hot Shot Las Carbine Heavy Bolter Las Cannon Auto Cannon Plasma Cannon Heavy Flamer Missile Launcher Multi Laser Two Rocks Gatling Cannon Heavy Stubber Multi Melta Missile Launcher Mortar Chainsaw Power Fist Power Sword Trench Club Good Ghost Lance Hunting Lance Frag หน้าตาเป็นยังไง Melta หน้าตาเป็นยังไง Power Saber คืออะไร Frag Lance คืออะไร Heavy Mortar Heavy Squad Launcher Multiple Rocket Launcher Bomb Blast Field Gun Bomb Blast Las Cannon Malus Rocket Launcher หน้าตาเป็นยังไง มันรวมอยู่ใน 2 หน้านี้หมดเลย คุณจินตนาการถึงความโหดของสิ่งที่กำลังดูอยู่ตรงนี้ สมมุติคุณอยากจะมีทหารสักคนหนึ่ง คุณก็สามารถทอยเต๋าตั้งชื่อได้ และนี่แหละครับ ก็คือ สิ่งที่พวกเรารอคอยกันมานานแสนนาน Death Korps of Krieg Army Set พลาสติกล้วน และ Special Limited Edition Death Korps of Krieg Codex Astra Militarum ของ Warhammer 40K สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Legendary Wargame สวัสดีครับ